อยู่นี่เด้อ อยู่นี่เด้อหมู เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่มา แม่มาแล้ว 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 หมีขาว แม่มาแล้ว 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 เอา บักหลอด บักหลอด หลอด หลอด เอานำ หลอด หลอด เอานำ เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง อ่ะ หมูขาว หมูขาว หญิงเล็ก หญิงเล็กข้ามไปกินกับบุญรอด ข้ามไปกินกับอ้ายอะค่ะ กินแล้วก็กลับมา หมีขาวกินหลายกว่าหมู่ เบิ่งอะ หวงด้วย น้องรอด บรรยากาศตอน เด็กน้อย ตอนค่ำๆ ค่ะ นะเบิ่ง บรรยากาศตอนค่ำๆ นะ ดีดี ดีดี หญิงเล็ก หญิงเล็ก อ่ะ ดีดี มา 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 หมีขาว บ่ได้ละ หมีขาว หมูขาว เบิ่งหมูขาว อันนั้นคือบุญรอด เอาเบิ่งหญิงเล็กข้ามไปกินกับอ้าย บุญรอดใจดีเด้ บุญรอดใจดีค่ะ บ่หวงกิน แต่หมีขาวนี่หวง เนี่ย บุญรอดใจดีได้แบ่งน้องนะ แต่โดก็หวง โดก็หวงของกินนะคะ โดนี่ก็หวง เคยเห็นแบบไล่ยองบุญรอดค่ะ โดก็หวงอยู่ เบิ่ง ดีดีรักลูกมากเลย เห็นไหม จักควร รอด บอกเลยนะ <laughs> ดีดีแนมหน้า แม่เอิ้นตลอด แน่ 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 ดีดี ดีดีอย่าไปแย่งลูกเลย กำลังนั่งหย่องนั่งชมอยู่เมื่อกี้นี่ ให้บักหมูมันกินไป ดีดีกินเยอะแล้ว กินหลาย งำงำงำ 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 เสียงบุญรอด เสียงบุญรอด เสียงบุญรอดไล่แมว เห็นแมวย่างผ่านนะ ค่ะ เสียงบุญรอด ได้ยินนะ มันสิมีแมว <coughs> แมวสีเทาย่างผ่าน แล้วก็สิมีหมาตัวนั้นชื่อหยังเกาะ ทาโร่บ่ เออ ทาโร่ อย่างว่ามักชื่อหมาแต่ละตัวนะ น่ารัก เผลอเอิ้นไมโลอยู่เลย แท้ๆ เขาชื่อทาโร่ มีหมอหนึ่งชื่อสไปร์ <laughs> แต่ละตัว สไปร์เนี่ย หมาพี่น้องเฮานี่ล่ะ สไปร์นี่ ยามมื้อเช้าสิมักกินน้ำเต้าหู้ทุกวัน เออ หมาแต่ละตัว น้องหมาแต่ละตัวจะมีความแปลกของเขานี่ อันนี้แซ่บ บักหมูแซ่บ อกไก่นะคะ ผสมอาหารเม็ดอะ นี่เขากินอาหารเม็ดหมดก็จะเหลืออกไก่แล้วก็ข้าวผสมหน่อยนึง อกไก่ต้มไม่ได้ปรุงรสนะคะ ค่ะ เบิ่งติล่ะ หุ่น เป็นบ่าวแฮง หุ่น เบิ่งหุ่นบักหมูเด้อ หมูหมูหมู ถ้าได้เครียดให้ไผล่ะ เขาแจ เขาแจนี่เครียด เครียดโดนหลาย งอน งอนโดนหลาย หลับนอนกรนสอดสอดอยู่กลางเว็นนะ เพิ่นงอนให้ไอ้แก้วนะคะ เพิ่นสิไปหอมเขา เขาบอกว่า ไปหอมไปดมไง อาจจะเป็นกลิ่นที่เขาแบบชอบไง ไปหอมไปดมเขาไปเฟือเขาอยู่หั่นล่ะ เขาฮ้ายให้เพิ่น แกล้งดูให้เพิ่น เพิ่นเครียดเพิ่นงอนนะคะ ค่ะ ป้าวัน ป้าวันกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ป้าวัน ป้าวันนะคะ กำลังกินข้าว กินข้าวกับอิหยังเนาะ ต้มไก่ สู้บักหมูบ่ได้เนี่ย หมูกินแซ่บแฮงบางเนี่ย มีความสุขกับการกินมากเลย กดไลค์กดแชร์ป้านางแชนแนลนะคะ ป้านางแชนแนลค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ เบิ่ง เบิ่ง อ้วง บักอ้วง เป็นหนุ่มอะ พอเบิ่งจากนอก เบิ่งจากอิหยังต่างๆ นี่ ฮู้เลยว่าเริ่มสิเป็นบ่าว บักหมู อ้วน กินแซ่บ ตดเหม็นแฮงเลยนี่ เรื่องตด ปล่อยตดออกมาแต่ละเทื่อ หงายไผหงายมันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ FC ขอบคุณมากๆ กำลังใจล้นล้นเหลือ กำลังใจล้นหลาม กำลังใจที่มีให้ ติดตามป้านางทางช่องทางเฟซบุ๊กนะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือป้านาง ป้านางแชนแนลด้วยค่ะเด้อ เงื้อ กินต่อ มา อ้วน เพิ่นอาบน้ำแล้วเพิ่นสบายโตค่ะมื้อนี้ โอ้ย นอนฟินเลย สบายตัวเนาะ มีเขากินเก่ง ใครกินเก่งก็จะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าหมู่ หญิงเล็กรอดไปกินกับอ้าย บุญรอด บุญรอดใจดีมาก จริงๆ คือ จริงๆ เนี่ย คิดว่าเขาบ่น่าสิใจดีนะ จากชีวิตเขาลุยๆ สมบุกสมบันนะคะ เขาน่าสิอย่างโหด อย่างเกเรจั่งซี้นะ แต่จริงๆ บุญรอดใจดีมาก ก็เป็นงัวน้อยแหละค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ FC ขอบคุณทุกกำลังใจ ซอยกัน ให้กำลังใจกันตลอดไป เบิ่ง เบิ่งให้อยู่แล้ว เบิ่ง เพราะว่าเราดูจากยอดวิวก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเราดูว่า รายได้มันก็ไม่ได้อยู่แค่นั้นไง ไม่ได้น้อยตามยอดวิว ก็แสดงว่ามีคนดูคลิปให้เราจนจบ เราจะได้ แล้วเบิ่งโฆษณาให้นำพร้อม น่ารักมากๆ เลยค่ะ FC นะคะ ขอบคุณมาก ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แก๊งสี่ขา เราจะไม่ทิ้งน้องๆ นะคะ เฮาบ่ถิ่มพวกเขาอยู่แล้ว นะ เป็นกันอยู่ให้ FC อยู่เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ส่งเข้านอน ส่ง FC เข้านอนด้วยแบบนี้นะ หมู หมูกินหัวอาหารหรือกินห้ำเนี่ย ฮะ หมู <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ